สวัสดีค่ะ มุมมองกฎหมายสไตล์ดรทิพย์ค่ะทนายความ CB Lawfirm และอาจารย์พิเศษศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องบ้านๆนะคะ บ้านซึ่งเป็นที่พักอาศัย และบ้านหลังนี้ซึ่งท่านเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ เป็นผู้มีชื่อในโฉนดที่ดิน เป็นผู้มีใบอนุญาตก่อสร้างเป็นชื่อของท่าน ท่านเป็นเจ้าของบ้านอย่างถูกต้องโดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ต่อมาเพื่อนของท่านต้องการที่จะมาพักอาศัยในบ้านของท่าน สืบเนื่องจากว่าเพื่อนไม่มีที่พักนะคะ ท่านก็ใจดีมากเลย มีเมตตากับเพื่อน เพื่อนมาขอพักอาศัยท่านให้พักอาศัย และโดยตัวท่านเองก็ไปพักอาศัยอยู่ที่อื่น เนื่องจากว่าตัวท่านมีบ้านหลายหลัง และต่อมายังไงคะ ต่อมาเพื่อนของท่านก็ไปเอาครอบครัวเอาบริวารเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ในบ้านของท่านด้วย และท่านก็ไม่ได้มีสัญญาเช่า ไม่ได้มีสัญญาหรือบันทึกข้อตกลงใดๆ ให้เพื่อนของท่านได้สิทธิ์ในการพักอาศัย แต่มีการตกลงกันทางวาจาว่าอ่ะไม่เป็นไรนะ ฉันให้เธออยู่แล้วเธอก็อยู่ไปก่อนละกัน ท้ายที่สุดนะคะ อยู่มาจนได้สิบกว่าปี เพื่อนของท่านกลับคิดไม่สุจริต ต้องการจะได้บ้านของท่านไปเป็นบ้านของตนเอง แต่ก็ไม่สามารถจะทำได้นะคะ เนื่องจากว่าในโฉนดที่ดินก็ยังคงเป็นชื่อของท่านอยู่ แต่เพื่อนของท่านสิคะ กลับมาสร้างความรำคาญเดือดร้อนใจให้แก่ท่าน มาหาเรื่องทะเลาะวิวาทมาหาเรื่องหาข้อพิพาทใดๆให้กับท่าน จนกระทั่งทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่ไหวละ ต้องการให้เพื่อนออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ ทำยังไงดีล่ะ วันนี้ทนายความมีข้อแนะนำนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ท่านมีหนังสือไปแจ้งเพื่อนของท่าน เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เรียกว่าหนังสือบอกกล่าว ให้เพื่อนนะคะ แล้วก็บริวารนะคะ ขนย้ายทรัพย์สินออกจากบ้านของท่าน กำหนดระยะเวลาไว้ด้วยนะคะ ว่าให้ออกภายในระยะเวลากี่วัน และเมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ย เพื่อนของท่านยังไม่ยอมออกจากบ้าน ท่านก็สามารถจะใช้สิทธิ์ในการฟ้องเป็นคดีแพ่งได้ต่อศาลนะคะ เรียกว่าเป็นคดีขับไล่ค่ะ ฟ้องคดีขับไล่นอกจากฟ้องขับไล่ออกไปแล้วเนี่ย ในระหว่างที่เพื่อนของท่านยังไม่ยอมออกจากบ้าน ท่านเองก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ในการเรียกค่าขาดประโยชน์จากบ้านหลังดังกล่าว ที่หากท่านนำบ้านของท่านเนี่ยไปปล่อยเช่าให้บุคคลภายนอก ท่านจะได้ค่าเช่าในอัตราเดือนละเท่านั้นเท่านี้ ให้ท่านบรรยายเข้าไปในคำฟ้องนะคะ ให้แจ้งกับทนายความไปนะคะ ว่าบ้านหลังนี้หากปล่อยเช่าจะมีราคาเท่านี้เท่านี้ ทนายความจะทำหน้าที่บรรยายฟ้องนะคะ และนำคดีขึ้นสู่ศาลค่ะ ภายหลังที่คดีขึ้นสู่ศาลนะคะ ณ เวลานั้นให้ท่านไปศาลนะคะ ในวันนัดไกล่เกลี่ยในวันแรก เพื่อนของท่านในฐานะจำเลย ส่วนท่านในฐานะโจทก์ก็ไปที่ศาลด้วยกัน จากนั้นไปตกลงกันนะคะ ไปเจรจาไกล่เกลี่ยกันว่า ในกรณีที่ท่านประสงค์ให้เพื่อนออกจากบ้าน และเพื่อนไม่ยอมออกจากบ้าน ให้เจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ย หรือกระบวนการยุติธรรมได้ทำหน้าที่ช่วยท่าน เมื่อท่านไม่สามารถพูดคุยกับเพื่อนของท่านได้เข้าใจแล้วก็รู้เรื่อง เพราะมิฉะนั้นหากพูดคุยกันเองนอกศาลอาจจะทำให้เกิดปัญหาหรืออาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทหรืออาจจะมีเหตุเรื่องคดีอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาอาทิเช่นพอไปคุยกันก็ไปทะเลาะกันทะเลาะกันไปดูหมิ่นกันดูหมิ่นกันไม่พอไปตีกันอีก สุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นว่ามีคดีเพิ่มมีคดีงอกนะคะทนายความแนะนำนะคะว่าคราใดก็ตามที่ท่านประสงค์จะใช้สิทธิ์ในทางศาลท่านสามารถใช้สิทธิ์ในทางศาลแต่ท่านต้องใช้สิทธิ์โดยสุจริตนะคะไปศาลต้องมือสะอาดนะคะและมีความสุจริตท่านจะได้รับความคุ้มครองค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ